เต้นไม่ยืนหนึ่งอ่านบทยืนหนึ่งอ่านก็ที่ไหนมาก็จอยและทำตัวอยู่อาจารย์
เดี๋ยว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 
ไม่ยังอ่ะ พวกกันย้อนอีหยังมาใส่หนาละกองอ่ะ
ขอไปนะครับ ผู้ใดโยนอย่างเมื่อกี้ เออ
ผู้ใดย้อนหยังค่ะ
ขอโทษด้วยนะครับ
ใจเย็นๆเด้อถ้าเป็นอย่างนั้นอีแม่
ไม่โยนนะคะป๊าป๊ามามีพ่อแม่พี่น้องชาวสารคามสุขทุกคนนะคะมาโยนอีหยังถึงมาทุ่มเวทีแล้วค่ะห้ามถึงเสียงดังนักร้องมานั่งยังแหบอยู่นี่
เออบัดเพื่อมันถือ
คุณโยน
สุยหูผมปิ๊บเลยได้มา
แต่แต่ขนาดว่าไม่ถือจังมันมันก็ยังหลอกให้เสียงมืออยู่
ถูกอาจารย์เมื่อต่อคุณเดี๋ยวผู้ใดโยน
ถึงมาบอกบอก
คนคนใส่หมวก คนเสียไหน
คนคนใส่หมวกเสียฟ้ามันว่าครับผม
คนใส่เสียฟ้านะมันคนใส่เสียลายเด้อ
ผู้ใดโยนผู้ใดโยน
เออ เออ อย่าโยนนะป๋าเด้อนะครับไปบอกพี่เจนี่เอานกตีหนาตัวนี้เอา
สุยข้อไปปิ๊บเลย
ขออนุญาตหน้าเวทีทุกๆท่านด้วยนะคะกรุณาให้เกียรติศิลปินด้วยนะคะให้เกียรติพวกเราด้วยนะคะพวกเรามาทำการแสดงที่นี่มามอบความสุขความสนานให้กับหน้าเวทีสุขุสุขคนนะคะบ่ได้อยากมีเรื่องบ่ได้อยากมีปัญหาบ่มักบ่ชอบบ่เป็นหยังแต่ว่าอย่าโยนหยังใส่หนากันก็พอเด้อ
นะครับผม